สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาก เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุชวนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดนะครับพี่น้องเด้อขณะนี้เวลาประมาณตีห้าสิบนาทีครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วัน อ่า อังคารบ่ครับพี่น้อง วันอังคารที่ห้าบ่เดือนพฤศจิกายนเนาะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับ หากระตือนครับขอโทษบอกเมื่อกี้นี่ครับว่าออกมาเด้อจะได้สุขภาพปั๊มน้ำมันครับ ออกมาครับพอดีสวนทางเขากำลังออกครับพี่น้องครับ เราไปเติมน้ำมันเราทำงานโดยประหัต แล้วก็รถจุลิกซิมี่อยู่อีก สามสี่ คันครับครับกำลังทยอยออกไปครับ น้องตูก็จะออกไปกับสิท้ายทอดความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับอยู่สำนักงานมาประเทศยังอยู่ครับขณะนี้เวลาประมาณตีห้าสิบนาทีได้อพี่น้องเด้อ แต่นั่งดนตรีก็คือเสียงมันเข้ามาครับเพราะว่าไปรับจ็อบครับ ส่วน อ่าทางนี้ก็กำลังจัดของขึ้นรถครับหัวหน้าซุก เราไปเติมน้ำมันแล้วก็เดินทางไปเลยน้องตู้คือกันครับเมื่อนี้ อ่าเอาของของเขามาเรียบร้อยแล้วเอารถเขามาจอดแล้วก็ เติมน้ำมันแล้วก็จะออกเดินทางพร้อมกันเลยนะครับพี่น้องครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ หัวหน้าซุก สตาร์ทรถแล้วไปครับป้า เดินทาง
ไทยแต่เช้าแท้
เดินทางต่อบ่เดินทางต่อบ่เดินทางต่อบ่เดินทางต่อเลยบ่ จวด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 ครับ พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับกำลังคนพอกันรถแล้ว ทีมงานคอนวอยเขาก็ออกไปหมดแล้วตอนนี้ก็ซี่เหลือแต่ปลาอ้วนครับเฝ้าสำนักงานนะครับพี่น้องครับบ่มีหยังครับวันนี้ ตีหากว่าแล้วครับ รถบัสก็เสือมันสายๆที่เก่าแล้วครับ กับบรรยากาศ โรงครัวกะ ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ ไปแล้วจวดแล้วครับนำทีมงานโดยพ่อหยาดกระเจ้ย
เอาขึ้นเขากินน้องหนู
ว้ายเอาหนูมาใส่อีก
โอ้นี่ตัวไม่เบียว
เอามาใส่
ตรงหน้าเนี่ยน้องไปใส่มา
ผู้ใดใส่
เนี่ยน้องเนี่ย
แซกกี้โอ้ มา
พัดเพชรกินนี่น้องเพื่อน
ปลา
สองตัว
บ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปไว้บ่
ว่าแล้ว
โอ้ตัวใหญ่คักเนาะฮะ
เขาทำคอนเทนต์
บ่เออคืออยู่ทำไม
แล้วเจ้าเนี่ยเขาก็ไป ถ่ายอีก
เออเออเดี๋ยวจะเข้าไปติดตาม
นี่ครับมั่นครับหนู
บ่
เบิ่งเนี่ยเหมือนเช่าจะสิมา
โอ้ เออ มานมานมานเอาเดินทางมาบ่เนี่ย
ครับ
ไปไปไปเจอกันปั๊มน้ำมันซะนะ
ไปครับเดินทางหมด
เดี๋ยวเติมน้ำมันมาท่านครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาหาสิทธาด่วน นะ สายมือเลยเนาะเอาโอเคโอเค ไป เพราะว่ายังบ่ครับ หันท้ายโดนได้วันเดี๋ยวเขาจะทาเติมน้ำมันไม่ใช่โดนครับ ไปเดี๋ยวกันสิไปทาคิวซีอีกได้ไหมครับเนี่ย มาหรือบอกคิวซีว่าคิวซีมาแล้วนะครับการครับพี่น้องเอาเอาของขึ้นรถแล้วก็ไปเจอกันปั๊มน้ำมันต่อครับพี่น้องครับ จวดจวด สวัสดีครับต่อต่อต่อครับมาฮอดปั๊มน้ำมันแล้วพี่น้องมาฮอดปั๊มน้ำมันอยู่หน้าบ้านแห้งนี่ครับทางบ้านลุงตู่หมองที่ว่าไปทุ่นเศร้าของอยู่นะครับ ขณะนี้เวลาตีห้ายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับพี่น้องครับยี่สิบเจ็ดนาทีครับเดินทางมาฮอดปั๊ม ตอนนี้ครับเพื่อนกำลังจะเติมน้ำมันให้ครับ วันนี้จะเดินทางไปน้ำกันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดขั้นครับพี่น้องครับรถหกล้อน้องกันเปิดเจ็ดขั้น ส่วนแปดเก้าขั้นครับเพราะใจ อ่าแขกเนี่ยเพื่อนจะเดินทางไปด้วยต่างหาก อีกขั้นหนึ่งก่อนไปต่อจอย เนี่ยผู้บริหารผู้บริหารเติมน้ำมันครับนะครับป๋าหัดสวัสดีครับ ป๋าจอยมาแล้วครับ
ว่าเจอน้ำมัน
ป๋าจอยไหม
พอจอยเป็นแลนละทุน
โอ้ไล่รัดไปเลยครับผมครับผม
เป็นครับ
พอใจแขกเด้
ไอ้แขกแลนละทุนแล้ว
แต่รัดแต่มาไล่รัดพูดสามขั้นเข้ากันไปน้ำกันเจ็ดขั้นครับผมครับผม เนี่ยครับผู้ดูแลปั๊มน้ำมันนะครับให้ผู้นี้จัดการครับ ผู้ดูแลให้ เคลียร์เงินให้ เติมเงินให้ครับเติมเท่าไรก็แล้วแต่คนจะเติมใหม่นะครับ เอากับมีหน้าที่ตามคำสั่งเล่าถ้าไปทางงานก็เป็นหัวหน้าซุก จวดๆตอนนี้กันฮะขั้นนี้ก็เรียบร้อยแล้วพร้อมออกแล้วครับ ไม่ ฟ้าวแห้งหมดใส่เสือก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่นี่
บ่ได้นอนพี่น้อง
ไม่เฮ็ดหยังไม่ได้นอนจัดอย่างเดียวบ่
ว่าในผ้ากันไป อ่า ไปมองที่
โอ้หาปูหาปูมันบ่เออ
หาปู ว่านี่ผ้า อ่าแม่ลูกโลมาหาปูว่านี่ อ่า ว่าปูกับว่าอยู่ไผเขามาทำนั้น มาทำนั้น เพราะว่า ไอ้ของพวกแกนั่น
อืม
ตายโหงหมดดิ
บ่
เพื่อหยัด
โอ้
ตระกูลนี่ทีนี้ผู้ชายได้แค่สามคน
เออ
เวียนว่ายตายเกิด
ตระกูลนี่นะ ตาก็จะมาเกิดอีกตาก็จะมาเกิดว่าอยู่กันนี่
แม่
โอ้
ผู้ชายได้แค่สามคน
เออเออ เอา
เวียนว่าย
นึกว่าจัดหนักสุดนึกว่าไม่ได้นอนนึกว่าจัดหนัก
โอ้
เดี๋ยวโอ้
บ่ได้เรียนหนังสือพี่น้อง
เอา ตามมาพี่น้องเฮ้ยเขาลงตู้กันแล้วแล้วครับ เติมให้เติมให้เท่าไหร่นี่เติมจักบาทครับ เติมจักบาท
เป็น
นี่ไหมขั้นนี่ไหม
ขั้นนี้พันสาม
พันสามบ่ไม่น้ำไม่น้ำแถมป่ะครับ
แถมไปแล้วค่ะสิบขวด
บ่เรื่องขั้นไหน
ไม่รู้อยู่
บ่โอ้เดี๋ยวเอาน้ำกินจะขวดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ป้าป้า ขอน้ำกินจะขวดนะครับ ขอน้ำกินจะขวดนะ แต่แอนไม่เฮ็ดแล้วบรถนะคือว่าไปเฮ็ดรถกระจกแล้วเหรอครับเฮ็ดแล้วหรอกระจก
เรียบร้อยแล้วครับเรียบแล้วครับ
ตะกอนเอ้า ตะกอนตะกอนครับจะไหน คือว่ามันมีกระจกซองทาง ไปไปเฮ็ดแอร์ โอ้เห็นลูกน้องเดินกลัวว่าไปเฮ็ดกระจกเหรอนะเฮ็ดแอร์เฮ็ดแอร์ เอา
ไปหามาเรา ตะเกียบแล้วขาวเราเราดำเลย
โอ้โอ้ เออก็เลยไปเฮ็ดแอร์ให้เพิ่นโอ้หัวหน้าใหญ่สั่งแล้วเฮ็ดแอร์
ว่าได้กินกาแฟกินน้ำก็เอาละ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับของฟรีครับของฟรีมีในโลกครับอย่าว่าบ่มีในโลกในของฟรีมีด้วยนี่
มีที่พี่ที่ ของฟรีมีแต่พี่ที่
เออเชื่อได้เดี๋ยวคือไปผู้ใดสลัมนาป้าสุกผู้ใดสลัมนาเฮ้ยป้าฮัทไปสวัสดีครับป้าป้าเทพผู้ใดจะออกก่อนไปไปไป อุ้มทีมงานจะคนมาดิอุ้ม สิบสามสิบสี่ เก้าคนว่ายขึ้นหน่อยเดี๋ยวเนาะมันนี่
ไปโรงเรียนเบิดเลยครับ
ไปโรงเรียนมาแล้วโอ้ยแต่ก่อนสิบสามสิบสี่คนไว้มันนี่เก้าคนโอ้ใครจะโดนเวลามันหลายเนาะเอาเป็นยังครับ จวดจวด เวลาครับพี่น้องมาเจอกันย้วน อ่าอุดรต่อนะพี่น้องเด้อครับบ้านเลื่อมบ้านเลื่อมบ้านเลื่อมครับ
ไปทำกันมาเนี่ย
ไปต้องการเลยออกเลยดิ
อ้าวไหนเนี่ย
นี่ไหนที่รถอะไร
เนี่ย
ครับพร้อมจวดเลยดิไปไปไป พี่น้องทางอุดรอย่าลืมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยพี่น้องเด้อมาเลยครับ กับคาราวานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาแล้วฮอนแล้วครับสิบกำลังสิเดินทางครับ ฝากพี่ฝากน้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหลายเด้อมาแรงครับพี่น้องครับ ผู้มาวันแรกก็ซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องครับ กับมหกรรม ปิดวิกกับคาราวานหมอลำเพชรลำเพลินครับในเดินทางไปเยือนทางพี่น้องทางอุดรครับจะได้ก็อย่าลืมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องมาสักนี้นะครับเด้อครับพี่น้องพ่อของปากของพ่อครับ เบิ่งแล้วมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปคือเก่าครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผมจุดจวดครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว